Present tense คลิปเดียวจบ Present sim ใช้ verb ช่องที่ หนึ่ง ทำเป็นประจำ ทำเป็นนิสัย แล้วก็พูดทั่วไป เช่น I drink coffee every day ส่วน present con is am are บวก verb ing จะใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้นณช่วงนั้น เช่น I am teaching English คือไม่ได้หมายถึงว่าสอนทุกวันนะ แต่หมายถึงว่าช่วงเนี้ยสอนอยู่ Present perfect simple have has ตามด้วย verb ช่องที่ สาม ใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต และส่งผลถึงปัจจุบัน เช่น I have been to Vietnam a couple of times ก็คือตั้งแต่เกิดมาถึงตอนเนี้ยไปเวียดนามมาหลายครั้งแล้ว ส่วน present perfect con has have been แล้วก็ตามด้วย verb ing ใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตอย่างต่อเนื่องและส่งผลมาถึงปัจจุบัน เช่น I have been teaching English since I graduated from Kasetsart University ฉันสอนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เรียนจบมหาลัยก็คือจบตอนนู้นน่ะ ตอนนี้ก็ยังสอนอยู่